สวัสดีครับ วันนี้ช่องคนสวยเดลิเวอรี่นะครับ จะพาทุกคนทุกท่านมาร่วมทำบุญนะครับ วันเช้าวันนี้อากาศสดใสนะครับ ด้านหลังวิวทิวทัศน์นะครับ เป็นภูผากูดนะครับ วันนี้กำลังรอทำบุญตักบาตรจากพระคุณเจ้าที่จะลงมาจากวัดป่านะครับ ช่องคนสวยเดลิเวอรี่จะพาทุกคนทุกท่านร่วมทำบุญนะครับ กับพระคุณเจ้าในเช้าวันนี้นะครับ เป็นเช้าวันดีวันแรกนะครับ ขอที่ภูผากูดนะครับ บรรยากาศสดชื่นแจ่มใส คำชะอีเป็นอันซีนที่น่าสดชื่นแจ่มใสอย่างมากนะครับ ขอได้เชิญทุกคนทุกท่านติดตามได้นะครับ
ตอนนี้นะคะ เรากำลัง พ่อครัวกำลังทำลาบ ลาบป่าตอง ภาษาผู้ไทยว่าลาบป่าตอง คนสวยเป็นสาวผู้ไทยค่ะ ดูฝีมือนะคะ ดูฝีมือพ่อครัว เงา
คนสวยเป็นสาวผู้ไทย ปฏิทินของแม่ผู้อื่น
มาดูวิธีการเก็บหน่อไม้กันนะคะ วันนี้คนสวยจะพาทุกคนมางัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด มาหาหน่อไม้กันค่ะ เป็นหน่อไม้ที่อร่อยที่สุด แถวบ้านคนสวยเขาจะเรียกว่าหน่อไม้ไร่นะคะ ซึ่งจะออกตามฤดูกาลเหมือนกัน นี่เลยค่ะ สวยๆ อร่อยๆ
หน่อทางประจานสวยๆ หน่อใหญ่ครับ
นี่ค่ะ โอ้ มันเป็นอย่างนี้แหละค่ะท่านผู้ชม นั่นน่ะ เบิ่งแน่ค่ะ หน่อไม้บำ สาวผู้ไทยกับหน่อไม้บำ งามค่ะ หักเอาง่ายๆ เลยค่ะ โอ้โห หลายแท้ๆ เด้ โอ้ จะอ่อนเด้ นี่ป้าจากา นี่ พาลูกพาหลานหาหน่อไม้
มีความสุข
โอ้ย ความสุขหลายเลยนะ หน่อไม้งามงาม
เป็นกิจกรรมหนึ่งของการท่องป่าสิเนาะ
เป็นแอดเวนเจอร์
ปกติก็จะเดินห้าง
ปกติเราจะเดินห้างเสื้อชุดอันไฮโซ เสื้อเกิบเย็ก พูนหัวหน้า หัวหน้ามาแล้ว หัวหน้า พูนหัวหน้า หัวหน้า ท่านผู้พัน นี่เปิดหมวกครับ
เรียกไม้กันนะ
ทีมงานนะ น้องมา นั่น เอานะ ไฮโซหัวแดงมาทางเรือนอนนี่พัด บู๊ นี่หลานชายกก อันนี้ก็สุดยอด
หลานชายกก
โอ้ โอ้ ผู้นี้หั่นนะแห่งคัก อุ้ย เคยผู้ไทยหารู้ไหมก็เป็น โอ้ ได้หลายกระสอบ <laughs> ฮิ้ว ม้วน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  คักคักคัก ทริปนี้สุดยอดครับ ติดตามผลงานทางช่องคนสวยแชแนล คนสวยเดลิเวอรี่ ช่องคนสวยเดลิเวอรี่นะคะ จะพาชมทุกท่านติดตามผลงาน มาเบิ่งค่ะ หลังจากที่พาเดี๋ยวหาหน่อไม้มาได้แล้วนะคะ ก็มาซ้อมให้มันซับๆ เบิ่งบ่าวผู้ไทย โอ้ย หากินหมาน นี่ หลานชาย หลานชายเวฟ แน่หาหน้าผู้สาวแต่ละหลาย หาหน่อไม้ก็เป็น
โปรโมท
โปรโมท โปรโมท หาหน้าเบิ่งแน่ โอ้ย ป้าจ๋าว่าหลานเพ้อนะ สบายเลยแบบนี้ หามาแล้วก็ซ่อมเป็นระเบียบเรียบร้อย อันนี้คือหลานชายวิทย์ค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ คนสวยก็พาทุกท่านนะคะ มาชมบรรยากาศสวยๆนะคะ บนสันเขื่อนห้วยคันแทใหญ่ ก็เป็นที่เป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่นะคะ ให้กับชุมชนได้ใช้อุปโภคบริโภคกันนะคะ ซึ่งเป็นน้ำที่สะอาดมากๆนะคะ จากธรรมชาติ นี่เลย คนสวยและทีมงานนะคะ ออกจากป่าหน่อไม้ มาชมบรรยากาศสวยๆกันค่ะ
แม่นเหรอครับ